สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีครับผม นะครับ ตอนนี้ก็อยู่นาเกษตรครับผม นาผสมผสาน จักเลี้ยงสารพัดสารเพเลี้ยงหุ่นแล้วห้อยแล้วเอาห้ำเกียร์ครับ อยู่นาใหญ่รวยครับ ปลาเกียร์ห้ำใหญ่ไว้เด้อ ภูเขาเราปลูกอยู่กลางสาเลยครับนี่
ปลอดสารพิษครับ แล้วทำอะไรใส่ยังนั่น
<laughs> เขางามครับ เอาได้อยู่เด้อนี่ สอบหนึ่งอยู่เด้อนี่ ฮะ โอ้ย มันมีแต่ก่อใหญ่ๆ เว้ย นี่ครับ อยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับผม พามานาใหญ่รวยครับ หลังจากที่ทำตามหน้าที่ของตะของเสร็จเรียบร้อย อยู่นาตะของเครื่องเดือน <laughs> ปวดประสาทนะครับ อยู่หั่นก็บ่มีผู้ใดไปเบิ่งไปแยง มีแต่เรานี่แหละครับ เอาได้กินไปส่ง ผักบุ้ง บักฮุ่ง หน่อไม้ เขาเจ้าว่า อัน นี่ครับ อันนี้ก็มีบักถั่ว ถั่วลิสงเฮาครับ ว่าภาษาอีสานเฮาก็เอิ้นบักถั่วดินนะ ปลูกไว้พอให้ลูกให้หลานได้ลกกินนะครับ เอาไปต้ม ถ้าถั่วสดเฮาก็เอาไปต้มครับ ถ้าถั่วแห้ง ถ้าเฮาตากแห้งแล้วเฮาก็เอาไปคั่ว ยายรวยลาวเก็บผักบุ้งให้ผม โอ้ย พอแล้ว ว่าเอาหลายปานนั้นดอก ออกมาก็พอได้มาเบิ่งอันนั้นอันนี้ให้ลาวอยู่นาครับ ว่าหั่นก็เฮ็ดรถไถให้ลาว เกือบแม่นเสียเงินร้อย เกือบแม่น <laughs> ฟิวส์ขาดครับ
ไปหาเขาได้เสียโลด
เสีย เราเลี้ยง อันนี้เลี้ยงปลา อันนี้ปลาหยังนี่
หนองนี่พ่อใหญ่อันนี้อยู่ แต่ว่าปลานิลส่วนลงก็มี แต่ว่า โอ้ พ่อใหญ่ซื้อปลาเงินยาว เอาปลาสึอันเจระเม็ดกับปลา
โอ้ ปลาเจระเม็ดมาลง
กับปลาในบ่ พ่อใหญ่ซื้อ 1,500 เงิน
หนองนี่ติ ตอนนี้มีอยู่สามหนองกับสี่หนองนี่ครับ หนองคลองใส่ไก่น้อยๆ นี่ อันนี้เลี้ยงกบพี่น้อง คลองนี่เราเลี้ยงกบ อันสองบ่อนั่นเลี้ยงปลาหยัง
ปลานิลน้ำสองบ่อ
เออ อันเขาท่านำอยู่คันว่าปลานิล โอ้ย คันว่าปลาดุกก็แล้วโลด <laughs> นี่ครับ บ่ต้องหักมา มันบ่ทันสุด เอาไปหยัง มันบ่มีแนวกินกลับ อย่าพึ่ง ให้มันมีแนวกินกลับก่อน <laughs> อันนี้หนองปลานิลครับ นี่ปลานิลอยู่นี่นะ ปลานิลนะครับ อันนี้ก็ปลานิลครับ บ่อปลานิล กล้วยเรากำลังงาม เห็นบ่พุ่น โอ้ นี่ครับ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชเกษตรครับพี่น้อง นี่ครับ อีสานบ้านเฮา นี่ครับ มันเป็นตาอยู่แบบนี้ล่ะ ความสุขครับ บ่ต้องไปหาอยู่หากินยากลำบากนะครับ บ่ต้องรอคอยรถตลาด บ่ต้องตกแลงมาเช้ามาต้องแล่นหาตลาด บ่ต้องครับ อีสานเฮาก็อยู่จั่งซี้ก็สามารถหากินนำไฮ่นำนาจั่งซี้ล่ะ โอ้ กอข้าวลาวแต่ละกอพี่น้อง นี่ครับ กำลังออกรวงครับ ส่วนนู่นครับ แปลงที่สิได้มาเกี่ยวก่อน เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่ง มื้อวานก็ไปเกี่ยวมานะครับ เกี่ยวมา ถือว่าได้ทดสอบระบบรถของทีมงานนำ นี่ครับ พืชไม้ อันนี้บักแตง เครือบักแตงครับ กำลังออกหน่วยนะ ปลูก อันใดที่ปลูกได้ก็หว่านๆ ไป หยอดไปครับ มันก็ได้ผลผลิตเองนะครับ อันนี้บักฮุ่งเราเต็มอยู่ นี่ปลูกอ้อยพร้อม ปลูกหญ้าให้งัวได้พร้อม นี่ครับ หญ้าให้งัวนะครับ อ้อยก็มี กล้วยหอมกำลังออกเครือนะครับ พร้าว เดี๋ยวผมสิให้ลาวไปเอาต้นกล้าอินทผลัมมาลงนะครับ ลงไว้หม่องละเล็กละน้อย พอได้เก็บกินเวลามันใหญ่มานะครับ อินทผลัมน่าจะลงตรงนู้นได้ หรือกับกลางๆ นะครับ นี่ กับตรงนี้ เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะครับ ว่ามันจะได้บ่ มันจะติดบ่ อันนี้อีปุกนะครับ นี่อีปุก บ้านนอกเฮาเอิ้นอีปุกครับ แต่ว่าในกรุงเทพฯ ผมบ่รู้เขาเอิ้นอีหยังนะครับ ภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ ใครที่รู้จักนะครับ ภาษาภาคกลางก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่า ไอ้ต้นเนี้ย ภาคกลางเขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ นี่ แต่ว่าคนอีสานเรียกอีปุกครับผม อีปุก อีปุกนะ นี่นะครับ สวนเกษตรครับ ตอนนี้กำลังเลื่อย หมากบวบ บักน้ำกำลังเลื่อย เครือบักบวบนะครับ ลูกบวบนะ พามาเล่นนาใหญ่รวยครับ
บักนาวเจ้ามีบ่ครับ
โอ้ บักบวบครับ ผุ่นอยู่เทิงยอดต้นสาดผุ่น
เอาม่อนพอเฮ็ดในอันเฮ็ดข้างซุ่มนั่นก็สูตรแม่ใหญ่เจ้าเด้อ เพิ่นปลูกบักบวบ
เตี้ย
ให้มันย้อนโจนลงเพิ่นว่า โอ้ย
เออ อันนี้บักนาวครับ นาวแป้น ลูกใหญ่แฮง หน่วยใหญ่อีหลีนะครับ เท่ากับลูกไอ้นี่เลย เกือบส่ำลูกเทนนิสอะ นาวมันสมบูรณ์นะครับ นี่อยู่นาก็มีเครื่องโรงสีน้อย เครื่องสีข้าวครับ สีข้าวก็คือสีกินเอง เฮาบ่ได้ไปสีรับ สีแบบว่าเพื่อชุมชนเพื่อหยัง เฮาเป็นโรงสีที่ว่าเฮาสีเองนะครับ นี่ แม่นผู้เขาเก็บเป็นนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวลาวบัดนี้ ข้าวเหนียวที่สิได้เกี่ยวก่อนหมู่ อันนี้นอนนาไล่นก <laughs> เซาไล่แล้วบ่ <laughs> ปล่อยเขากินโลดติ <laughs> ตีจนปิ๊บแตกก็บ่บินหนี อันนี้สานี่ลึกครับ ลึกประมาณ 4 เมตร สานี่ลึก น้ำใสครับ น้ำใส มีทุกปลาอยู่ในนี่ ผสมผสาน อันนี้ข้าวเจ้าดอ ข้าวหอมมะลินะครับ แต่ว่าสิได้เกี่ยวก่อนครับ ปกติสิอยู่ประมาณช่วงต้นเดือนตุลาครับ แต่ว่าปีนี้เนื่องจากว่าฝนมาช้านะครับ ข้าวก็เลยถอกช้าจักหน่อย นี่ครับ ตัวสิได้มาเกี่ยว แต่ว่าก็รอ ตอนนี้ก็ใบวีก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ใบเริ่มเหลืองแล้วนะครับ เมล็ดข้าวก็เริ่มกลมแล้ว เริ่มออกฮวงแล้ว เริ่มตรง เริ่มตรง เบิ่งฮอยลาวตีปิ๊บ นี่ ตีปิ๊บไล่นกเด้นี่ <laughs> สภาพปิ๊บพี่น้องเอ้ย ลาวตีจนบุ้มจนแตกหมดแล้วปิ๊บก็เลย มันก็คือเก่าครับ มันบ่ไอ้นี้ดอก นี่ ตัวที่สิได้เกี่ยวก่อนหมู่ ไฮ่เดียวนะครับ ข้าวเหนียว โซนนี้สิเป็นข้าวเหนียวหมดครับ ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่นะ จนสุดนู่น สุดแนวต้นยูคานู่นครับ เป็นข้าวเหนียวหมด แล้วก็ไต่ลง ไต่แผงโซลาร์เซลล์ลงมาบัดนี้ ไต่ลงมาทางนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไป จนสุดนะครับ 30 กว่าไร่ ก็จะเป็นข้าวเจ้าหมดนะครับ ส่วนในโรงน่ะก็สิเป็นโรงเลี้ยงงัวครับ เป็นโรงเลี้ยงงัว คอกงัว ฟาร์มวัวนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงเก็บของ ตะกี้ก็เป็นเฮือนน้อย เป็นบ้าน มาเราเก็บของเรามานอนเฮือนน้อยนี่ครับ นี่ มาอยู่นี่ อยู่แบบใดก็ได้ อยู่ให้สบาย อยู่ให้มีความสุขครับ อยู่นำบ้านนอกเฮานะครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องร็อกกี้อินดี้สายจ๊วดครับ นี่ครับ อยู่กับเลโก้ อยู่กับบ่าวเปานะครับ โอ้ย เบาลูกเบา อันนี้พันธุ์พิทบูลครับ เบิ่ง เบิ่ง บ่ต้องอันนี้ละ อันนี้พิทบูลครับ โกลเด้นนะครับ โอ้ย ถ้ากินหน่วยสุกดีกว่า พุ้นละ เขาแล้วก็สุกดอกนี่ ช่วง
ไปสูบน้ำมันหลายหลายต้นมันก็สิเหงาอีก
เว้ย อยู่บ้านผมแฮงดกกว่านี้ อยู่ขอนแก่นนั่น
พ่อใหญ่ที่เรามันสิตาย
แฮงดกกว่านี้มัน
ปีกายเกือบตายเมื่อกี้เลยจนแห้ง
มันหนักต้นมันติ นี่ครับ ขนุนครับ
หลายๆ
ขนุน แต่ว่าต้นนี้ได้กินอยู่ตอนนั้น หวาน หวานดีอยู่
ผักใส่
ฮะ
ผักใส่
บ่มีแนวใส่
นี่บ่มี
เออ เดี๋ยวจังมาเอา
เขามันก็งาม แต่
นกเขา นกเขาพี่น้อง นกเขาไม่ใช่นกเรา นี่ครับ บาดนี้ นี่รวยเราก็สิเกี่ยวหญ้าครับ เกี่ยวหญ้าให้งัว ก็อาศัยหญ้าสดแหน่ เฟืองแหน่ครับ เฟืองหลายๆ ก็ใกล้สิหมดแล้ว บกวาบๆ แล้วล่ะ
บ่ได้หญ้าให้งัวไปไสบ่ได้เด้ ข้าพ่อใหญ่อยากไป
เออ <laughs> นี่ครับ ว่าหันก็เฮ็ดให้ฟิวส์ขาด พากันเช็ค ไล่เช็คติดแล้วครับ บาดนี้ เมื่อกี้ระบบมันบ่ติดเลย แล้วว่าเกียร์น้ำมันก็บ่ขึ้น ไอ้เกียร์ความร้อนก็บ่ขึ้น บาดนี้ก็ติดหมดแล้วครับ นี่เกียร์น้ำมันก็แล่นลืดๆ ขึ้นแล้ว นี่ไฟหน้าปัดก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้นหมด
พ่อใหญ่สิได้เติมน้ำมัน 500 ไว้
ความร้อนก็ต้องรอสตาร์ทเครื่องจังสิขึ้น
นี่ขึ้นแล้ว ไถบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ได้ มันล่ม
เออ ก็เลยได้เติมเผื่อไว้เลย นี่เดี๋ยวติดแล้ว ตอนนั้นจะเปิดปุ๊บ มันไฟตัวนี้ก็บ่ขึ้นแม่นบ่ นี่
ไฟตัวนั้นขึ้นอยู่ในหำ เพราะมันเกี่ยวกับหม้อแบต ถ้าไฟตัวนั้นบ่ขึ้นแล้ว
หม้อน้ำ น้ำมันขึ้นแล้ว ความร้อนก็รอสตาร์ทเครื่องรถ ร้อนมันก็ขึ้นนะ
เออ จักอยู่ตัวนั้น
<laughs>
มันคือรถ อันนี้ โอ้ย จักสิไปเบิ่งอีหยังมัน
เที่ยวก่อนก็อัน
แฮงรถเฮ็ดงาน
เที่ยวก่อนก็สตาร์ทบ่ติดติตอนนั้น
<laughs>
ไล่ไฟกันว่าซั่น หนูกัดครับ รถ แต่ว่าปกติรถเราก็แล่นอยู่หมดปีละ เฮ็ดงานอยู่หมดปี สาเหตุที่เฮ็ดให้ฟิวส์ขาดหรือระบบไฟมันเดินบ่คล่องก็คือขี้ฝุ่นครับ เพราะว่ารถเฮา รถไถ รถแทรกเตอร์พวกนี้ ฝุ่นมันจะหลายนะครับ มันสิเข้าไปเฮ็ดให้หน้าสัมผัสของฟิวส์หรือสวิตช์ต่างๆ มันทำงานบ่สะดวก มันก็เลยบกพร่องธรรมดาครับ ต้องทำความสะอาดนิดหน่อย เดี๋ยวผมก็สิไปเอาโชแน็กมาฉีดให้ลาวนำกันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับ ผมก็สิได้เข้าเมือนะครับ ออกมาเล่นนำลาว ตั้งแต่กักตัวแล้วก็ เมื่อวานก็ไปเกี่ยวข้าวก็บ่ได้มา เออ บัดนี้ก็สิเข้าเมือก่อนครับ นะครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับผม นี่แหละ อยู่กับ หมากับแมวไปละ กับงัวไปละ <laughs> ผู้เฒ่าบ้านเฮา พู้นน่ะ ลาวจูงงัวน้อยลาวไปแล้วพี่น้อง <laughs> ไปแล้วนะครับ พันธุ์นี่อันตรายครับ สำหรับคนที่บ่ได้เลี้ยง แล้วก็คนที่บ่คุ้นเคยที่เข้ามานี่ ปิดหน้าปิดตาเข้ามาบ่ได้ ลาวว่า แต่ว่าผมมาเนี่ยมันจำได้ครับ แนวมันเคยเล่นนำมันแต่น้อยนะครับ มันก็จำได้นะครับผม โอโลซา บ้านผมเอิ้นโอโลซาครับ แต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นชิงช้า อ่ะ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่ะ บ๊ายบายกันหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็ไปอีหลีแล้วครับ สิได้เข้าเมือครับ นี่ เก็บผักเก็บหยังมาเรียบร้อย สวัสดีครับ